Hello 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 สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโบกนิดสะบัดหน่อยกับตาบอยบ้านเล็กจากเพจหลังร้านหม้อใหญ่รั่วนะครับวันนี้อาจจะไม่คุ้นตาครับโอ้ไอนะครับวันนี้พาน้องแดงครับนะฮะน้องแดงอีกตัวหนึ่งลูกชายของตาบอยนะครับมาออกงานหน่อยเดี๋ยวน้องจะน้อยใจนะครับผมก็วันนี้โจหัวไว้แล้วครับว่ามี Special Guide นะครับสำหรับโหมดที่กำลังมาอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าในฤดูกาลซีซั่นกิจกรรมฤดูกาลซีซั่นเนี่ยจะมี2โหมดนะครับก็คือเจมิโน่นะครับก็เป็นรอบที่2แล้วนะครับทุกๆซีซั่นก็จะมีเจมิโน่มานะครับอันนี้เป็นครึ่งหลังแล้วนะครับก็จะมี วันหนึ่งก็คือสามารถคัดลอกการ์ดได้2ครั้งก็คือต้องชนะ3ครั้งใช่ไหมแล้วก็คัดลอกการ์ดได้1ใบนะครับทำได้2ครั้งเลยก็คือวันหนึ่งพูดง่ายคือต้องชนะ6ครั้งนั่นเองนะครับมันก็บอกโอ้ยเบื่อลง rank จังเลยนะครับ นะก็เป็นอะไรที่ต้องทำนะครับเพราะเราอยากได้การ์ดนะครับแล้วก็นี่อีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือกิจกรรมปาร์ตี้ล่าสมบัติก็จะเป็นเจ้าโนมตัวใหญ่ถือกล่องสมบัตินะครับก็มาวิ่งเต้นอยู่ในโหมดบันเทิงนะครับก็จะมีทั้งหมด4โหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้ตามที่โหมดที่ตัวเองชื่นชอบนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลเป็น ทอง 1,000 นะครับต่อวันนะย้ำว่าต่อวันถ้าพลาดไปก็คือไม่สะสมนะครับแต่เจมิโน่เนี่ยสามารถสะสมได้ในเจมิโน่เนี่ยมัน2ครั้งใช่ไหมมันสามารถสะสมได้ถึง6ครั้งก็คือ3วันนั่นเองนะครับแต่ว่า ปาร์ตี้เนี่ยมันสะสมไม่ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตาบอยจะพามาฟาร์มวันละ 1,000 แบบชิลๆแล้วก็คัดลอกเจมิโน่ไปด้วยนะครับผมด้วย deck พิเศษที่ตาบอยเตรียมไว้ให้เพื่อนๆทุกคนครับนะฮะก็เวลาเราจะเข้าจริงๆเราเข้าจากหน้าอันนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเข้าจากแผนที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเวลาเข้ามาดูปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับก็ลงไปนะครับ แล้วก็ เราไปเล่นโหมดบันเทิงก็ได้จริงๆแล้วเพื่อนๆบางคนเข้าใจผิดนะครับว่าเจมิโน่ต้องเล่นโหมด duel อย่างเดียวใช่ไหมเพราะมันขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วสามารถเล่นกับโหมดปาร์ตี้ได้เหมือนกันฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดปาร์ตี้กันครับ นะครับพอเข้ามาในโหมดอันนี้แล้วนะครับก็จะเห็นว่า บางคนที่เลือกเต็มแบบนี้เลยนะครับเอาออกครับผมนะครับเพราะเราจะเล่นกันแค่โหมดเดียวครับผมก็คือโหมดดวลโกลาหลนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Free for All ปะนะครับที่จะมีผู้เล่นทั้งหมด6คนนะครับเข้าไปรวมอยู่ในตี้กันนะครับวันนี้ตาบอยยังไม่ได้เล่นเลยนะครับไอ้คัดลอกนะครับก็คือสามารถเล่นโหมดนี้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าชนะติด1ใน3เฉพาะโหมดนี้นะครับลำดับแรกก่อนที่จะไปเล่นกันเลยนะครับเราต้องมาตั้ง deck กันก่อนนะครับนะฮะนี่ตาบอยตั้ง deck ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะฮะกดดูตรงนี้ปุ๊บตั้ง deck ยังไงนี่ครับตาบอยเล่นเป็น deck ป้ามาร์กนะครับแล้วก็นี่เลยครับพระเอกของเรานะครับก็คือการ์ดฟินิเต้ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้คือการ์ดที่สำคัญจริงๆนะครับก็เป็นฟินิเต้แล้วก็ตามด้วยการ์ดก๊อปปี้นะครับแล้วก็ฟีนิกเอามาทำไมมาย่อ deck นะครับแล้วก็นี่บางคนบอกสงสัยน้องเนน้องในขับบอกว่าเอ้ยพี่บอยเอาไอ้น้องนี่มาทำไมก็คือน้องตัวนี้ก็คือถ้าเราเต้น3ครั้งเนี่ยมันก็จะย่อ deck ลงไปอีกเราก็จะทำให้เราปักฟินิเต้ฉ่ำไปกว่าเดิมนะครับนะฮะแล้วก็เป็นการ์ดมีเมิร์ดแลบนะน้องเมิร์ดแลบมาช่วย heal ลอตตี้ช่วงแรกนะครับแล้วก็มีนิเฟอร์เอาไว้ขุดๆนะครับหา mana อะไรไปนะครับส่วน companion นะครับก็เป็นลอตตี้เลยนะครับเอาไว้จ่าย mana ช่วงแรกแล้วก็ตัวที่2ป้ามาร์กก็คอยเอาไว้แบบเสก slow อะไรต่างๆนานาไปนะครับเผื่อได้หุ่นมานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจริงๆจะอะไรก็ได้ครับแต่ตาบอยชอบใช้น้องลูน่าเพราะว่าตอนท้าย late game แล้วเนี่ยเราจะสแปมรัวๆเลยนะครับลูน่าก็จะได้เสก summon นู่นนี่นั่นมาคอยโจมตีนะครับผมอ่ะ deck นี่ก็เป็นแบบนี้แล้วบางคนบอกอุ้ยต้องหาบวกหาอะไรไหมไม่ต้องหาบวกครับเพราะว่าในโหมดปาร์ตี้นะครับ อาจจะไม่นับค่าบวกหรือเลเวลการ์ดเลยครับจะเฉลี่ยการ์ดทุกใบเป็นเลเวล15ทั้งหมดเลยฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคพอได้ deck เสร็จแล้วปุ๊บนี่เพื่อนๆอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับกดนี่ตรงนี้ก็ให้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะครับเพราะว่าพอเรากดติ๊กถูกตรงนี้แล้วนะครับเวลาเราตั้ง deck ตรงนี้เนี่ยเลือกเป็น deck อะไรเนี่ยมันจะไปเลือก deck ในนี้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ตั้งกดตั้ง set deck ไว้แต่ว่าไม่ได้กดติ๊กตรงเมื่อกี้เนี้ย มันจะไปเลือก deck ตรงนี้แทนนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับ deck นี้พร้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ หาห้องก็จะนานนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับส่วนมากเจอบอทนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก1นาทีหรือ60กว่าวินะครับผมเดี๋ยวตาบอยขออนุญาต กอ speed ไปสักนิดนึง โอ้ได้แล้วครับประมาณ65วิครับหาห้องนั้นโอ้โหโชคดีครับผมเป็น เจอเป็นบอทหมดเลยครับผมนะฮะก็ดึกๆแล้วนะครับไม่มีใคร <laughs> เล่นด้วยนะครับก็เจอบอทก็ดีครับผมนะครับเพราะว่าโหมดดวลกระหนเนี่ยนะครับโหมด Free for All เนี่ยอาจจะมีผู้เล่นทั้งหมด6คนเลยแล้วก็เพื่อนๆก็น่าจะนึกภาพออกนะครับ6คนแล้วก็ลุมอยู่ในสนามเดียวใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแบบ มอนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับฟินิเต้นี่ก็เป็นตัวล้างกระดานอย่างดีเลยครับผม เริ่มแรกทำไงครับเริ่มแรกนี่มานาเราจะมา10ปุ๊บเราอันนี้ก่อนเลยครับปักฟินิเต้ไปก่อนเลยนะครับแล้วก็เสกน้องลอตตี้ไว้ประมาณตรงนี้นะครับมุมๆหน่อยนะครับแล้วก็ทิ้งฟินิกให้น้องไปเลยนะครับอุ้ยได้การ์ดไอ้นี่มาไม่ดีเลยครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเต้นมูนคราฟก่อนเลยครับเต้นมูนคราฟเมื่อกี้ โดนสมุดสุ่มมานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเน้นปักฟินิเต้ไปครับผมนะครับถ้าเมิร์ดน้องเมิร์ดแลบมาปุ๊บให้เอาเมิร์ดแลบฮิวลอตตี้เลยครับ นะฮะปึ๊บปักไป นะครับตูมเห็นไหมครับ ผีเผลอตายหมดครับผมเพราะว่าผีมันเลือดมันแค่200กว่าเองนะครับ ช่วงแรกอาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าค่อยๆเล่นไปนะครับผมนะฮะมีคนแย่งกล่องไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับปักตะไคร้ไปอย่างเดียวเลยครับปักไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ปักไปนะครับเอานิเฟอร์มาลดเลือดโอ้นี่ไหมได้2โอ้ย3แล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไวเกินนะครับเห็นไหมครับว่ามันเล่นง่ายมากๆเลยครับผมนะฮะแล้วก็เราปักตะไคร้ครบ3ใช่ไหมครับเอ้าโอ้ไม่ทันนะจะบอกว่าให้ใช้พร้อมป้ามักนะครับเดี๋ยวเราขอเต้นก่อนละกันนะครับป้ามักเนี่ยใช้ตอนไหนนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งครับถ้าสมมุติว่าเราปักตะไคร้ครบ3ต้นแล้วเรากำลังจะต้นที่4เนี่ยให้เสกป้ามักเลยเพราะอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับปึ๊บอุ้ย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 โอ้ไม่ทันครับเงี้ยน้องไปซะแล้วนะครับ โอ้ไปซะแล้วนะครับเดี๋ยวปักตะไคร้1 2แล้วใช่ไหมครับ3 3ปุ๊บให้ลงป้ามักเลยครับพอลงป้ามักปุ๊บทุกคนจะติด debuff นะครับปึ๊บนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะมันจะสีแดง ตุ้มเห็นไหมมันสีแดงมันจะทำให้ damage แรงขึ้นไปอีกครับผมนะฮะโอ้ตอนนี้4ไปแล้วนะครับ 4ไปแล้วนะครับเล่นปักไปเรื่อยๆครับผมนะฮะปักไปเรื่อยๆ ตายได้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับนะฮะไอคนนี้ก็เล็งเราอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราปักไปเรื่อยๆเดี๋ยวไอตัวกล่องเนี่ยเดี๋ยวเราได้เองดูที่ตาบอยจะได้ไหม ปึ๊บโอ้โหเสียดายครับไม่ได้ครับผมแหมคนหนึ่งชิงไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้นก่อน เต้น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 แต่ไงตาเนี้ยเราชนะอยู่แล้วนะครับ น่าจะชนะอยู่แล้วมั่นใจเลยโอ้โหไม่น่าเต้นตอนมานาล้นเลยนะครับ ไปครับผมปักไปครับปักไปต่อเลยนะครับ ปักไปต่อรีบสับการ์ดให้ไวครับผมสับการ์ดให้ไวฟีนิเต้มาอย่างน้อยขอได้สักกล่องหนึ่งได้ไหม ปึ๊บฟีเต้ฟีเต้ ปึ๊บ ตูมข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจังหวะที่เราปักเนี่ยครับบางทีเลือดมัน low ใช่ไหมครับแล้วมันไปให้อีกคนหนึ่งคอยไปลาดเก็บแต้มใช่ไหมครับมันก็นะเอ้าน้องไอ้นี่ลงมาลืมนะครับลืมลงเลยครับผมต้องรีบลงนะครับไปตูมได้ไหม ไม่ได้เร็วๆรีบปักเหลือ300น่าจะได้นะ เร็วๆได้ไหม ได้สักกล่องหนึ่งไหมเหลือ16วิน่าจะได้ครับน่าจะได้ครับน่าได้เนี่ย300กว่าระเบิดแน่นอนปุ๊บเอาไม่ได้โอ้โห ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าแต้มนำโด่งเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ <laughs> แต้มนำโด่งเลยนะครับแม้ตอนนี้ไม่ได้หีบเลยเสียดายจังเลยนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าเราชนะนะครับก็คือถ้าเราชนะ1 2 3 3อันดับแรก3อันถุยนะครับขออภัยครับ3อันดับแรกนะครับเราจะได้ก๊อปเจมิโน่1ตาด้วยนะครับก็คือเราจะได้แต้มสะสม1ตานะครับ นะครับไหนดูซิเรา ของเราได้ไหมอ่ะ <laughs> น่าจะยังไม่ได้นะยังน่าจะยังไม่ได้ครบพันนะอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวตาบอยเล่นให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับผมกลับเข้าเกมนะครับเจอเป็นบอทหมดเลยนะครับจะบอกโอ้โหเนี่ยชื่อเป็นบอทหมดเลยอ่ะยังไงดีปักฟีนิเต้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ปักฟีนิเต้ไปก่อนอ่ะเต้นมูลคาร์ไปเลยครับโอ้ยลืมลงลอตตี้ครับผมแต่ไม่เป็นไร มานาได้อยู่โอเคครับปักต่อครับผมนะครับอย่าลืมทิ้งฟีนิกซ์นะครับ ฟีนิกซ์ ครับ ในอะไรตอนนี้ปล่อยให้เขาม่วนๆจอยๆไปครับเรามาอยู่มุมอย่างนี้ครับ <laughs> นะฮะปล่อยให้เขาม่วนๆกันไปครับเราก็อันนี้ไปเรื่อยๆครับผม นะครับเดี๋ยวรอดูจังหวะครับนะฮะเดี๋ยวตะบอยจะเอากล่องนะครับให้เลือดมันน้อยกว่านี้ ให้เลือดมันน้อยกว่านี้ ปุ๊บ ก่อนนะ ให้เลือดมันน้อยกว่านี้สัก300 500แล้ว300ได้ไหมเรามีอันนี้2อยู่นะครับ เรามีนี้อยู่2อยู่ไม่กล้าปักเอาเลยครับเอาเลยครับ300ต้องได้ของตาบอยต้องได้ ต้องได้เป็นไงบ้านเล็กชิงมาได้แล้วครับ <laughs> เพื่อนๆดูจังหวะแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆดูจังหวะแบบนี้ก็ได้ครับผมนะพออันนี้มาไอ้นี่ไงได้มา500แล้วใช่ป่ะ
Handle this. Let me at
อ่ะโอเค ได้อยู่ครับผมอุ้ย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 เมิร์ด
That did not go how I thought it would.
เมิร์ดแลบ
Oh, come on.
โอ้ลงป้ามาร์คเต้นมูนหน่อยจ้า เต้นมูนหน่อยจ้า นะครับ อ่ะเลือด 1,400 เลือด900ไม่ใช่เลือด1,400เลือด900
I can do it with my eyes closed.
โอเคไปฮิวลอตตี้สิมาฮิวเลยชั้น
Do it with my eyes closed.
นะครับ 700เหลือ700ฟี เต้ไปกี่รอบแล้ววะ
Not go how I thought it would.
โอเคอีกรอบหนึ่งอุ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ยไม่ได้ครับโอ้โหโดนแย่งไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยนี่เป็นไงแต้ม3ไปแล้วเห็นไหมครับว่าเล่นง่ายอยู่ครับเล่นง่ายอยู่นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับเต้นมูลค้าไปเลยตอนนี้เพื่อนๆเต้นมูลค้าไปเลยครับระหว่างที่เกมมัน ไอ้นี่อยู่นะครับเราเต้นมูลค้าไปเลยนะครับอุ้ยน้องโอ้โห ไออัลโด อัลโด ใช่ หมันไส้ไม่ยอมให้เราเต้นมูลคาร์ฟ อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ เก็บ2ไว้เก็บ2ไว้เก็บ2ไว้ นะครับอันนี้ปักไปก่อนนะครับ กล่องน่าจะมาอีกบ้านี่กล่องมาอีกจะมาอีก3วิ โอเค น้องลูน่ามาแล้ว ลงไปเลยครับ ปุ๊บระหว่างนี้เดี๋ยวปักอีกอันนึง
Carry on.
โอเคเดี๋ยวปักอีกอันนึง ปึ๊บยังไง มูลคาร์ฟสงสัยจะเต้นไม่ได้แล้วครับ นะฮะเอาเต้นเลยเอาเต้นเต้นเอาเต้นก็เต้นอ่ะ 1,300
Going. You've got this.
1,300ได้ไหมอ่ะเหลือ30วิ โอ้โหเหลืออีก30วิยังไง ยังไงปักไปก่อนโอ้ได้ไหม ได้ไหม ไม่งั้นปักเลยครับ ปักไปก่อนครับน่าจะตะบอลน่าจะได้อีกรอบหนึ่งครับ โอเคได้อีกรอบหนึ่ง เร็ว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 ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งได้ไหมได้ไหมได้สิได้สิ ตูม <laughs> ได้ของบานแล้วครับโอ้ยตอนนี้ 70 ไปเลยเป็นไง
I think I see a nest of
<laughs> เย่เป็นไงเย่นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับแหมต้องอาจจะต้องเล่นแบบบางคนบอกโอ้ยตาเดียวตาแรกเลยจะเอาไปเลยชนะไปเลยมันก็แม่ก็กระไรอยู่นะครับบางทีมันอยู่ที่จังหวะเหมือนกันนะครับก็ให้ข้อสังเกตนะครับว่าเราสังเกตตอนเลือดมันใกล้หมดใช่ไหมครับแล้วเราก็ปักไปเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเด็กที่ตาบอยทำไปนี่ของเห็นไหมตาบอยได้2นะครับอีกตาเดียวตาบอยก็ได้ก๊อปปี้แล้วนะครับก็นี่ครับทวน deck ตาบอยเปิด deck ให้ดูอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆจะได้แคปหน้าจอไปจัดกันได้นะครับผมแคปเลยแชร์นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับก็จะเห็นว่าเทคนิคการเล่นนะไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆก็คือเราก็คือจะใช้ป้ามักแล้วก็ใช้คู่กับการ์ดก๊อปปี้จะเห็นว่าการ์ดปักตะไคร้เนี่ยมันขึ้นมารัวๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็ปัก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 ไปแล้วก็ มูนคาร์ฟมาแล้วก็เต้นมูนคาร์ฟไปคือเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับนะฮะก็คือมีแค่ phase แรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเลี้ยงลอตตี้ก็คือวาง Phoenix ให้เขาส่งเมิร์แลบให้เขานะครับส่วนในจังหวะที่เป็นการที่จะต้อง จัดการโนมเนี่ยคือ damage ของฟินิเต้มันอยู่ถ้าตาบอยจำไม่ผิดมันน่าจะประมาณ300ไม่เกิน380อะครับเอาเป็นว่าชัวร์ๆก็คือประมาณสัก350 360แล้วกันนะครับนะฮะเพื่อนๆก็ ดูโฟกัสตรงนั้นไว้แล้วก็คอยสังเกตเลือดของเจ้าโนมนะครับว่าเอ๊ะโนมเลือดมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ปักไว้3ไม้เราปักไว้3ไม้ก่อนพอเลือดมันใกล้พอเลือดมันต่ำกว่าเกณฑ์แล้วใช่ไหมครับเราก็ปักเลยตุ้มเลยนะครับโนมก็ตายแล้วเราก็ได้มานะครับก็ตัวหนึ่งก็จะได้500นะครับก็ตาหนึ่งก็จะต้องฆ่าสัก2ตัวนะครับแต่ก็ถ้าสมมุติเราฆ่าตัวหนึ่งตาหนึ่งเราได้500นะครับเราสามารถไปเล่นตาใหม่แล้วก็ฆ่าอีกตัวหนึ่งได้ไม่จำเป็นต้องฆ่าทีเดียว2ตัวใน1ตานะครับผมก็ประมาณนี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับโหมดนี้นะครับตอนแรกตาบอยแบบเซ็งมากนะครับพอได้เด็คนี้โอ้โหมันมากครับผมปักตะไคร้กันอย่างเดียวเลยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆก๊อปการ์ดนะครับอย่าดองไว้นานนะครับเพราะว่าก๊อปการ์ดเนี่ยมันสะสมสูงสุดได้แค่3วันหรือ6ครั้งเท่านั้นเองนะครับวันนี้ตาบอยก็คงต้องขอลาไปก่อนครับโอ้โหตี 3แล้วนะครับมาแหกคิวกีตาอัดคลิปนะครับก็ฝากติดตามช่องของตาบอยนะครับเพจหลังร้านหม้อใหญ่รั่ว YouTube นู่นนี่นั่นว่างๆก็แวะคุยเข้ามาคุย Discord กับตาบอยในDiscord ของหลังร้านหม้อใหญ่รั่วนะครับสำหรับวันนี้ตาบอยลาไปก่อนนะครับนิทาราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ